สวัสดีค่ะ <laughs> เลียวมาก เพราะว่าวันนี้เรามาตรวจบ้านกันจ้า โอเคค่ะ วันนี้ก็อยู่กับนี่น้องคนตรวจบ้านนะคะอ่าแนะนำหน่อยว่ามาจากที่ไหนอะไรยังไง
ครับ ครับ ครับก็ผมชื่อก้องนะครับ ผมมาจากเพจ Home Care Inspection นะครับ ก็ในนามของบริษัท จี เอส Happy Home Solution and Engineering ครับผม ก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติให้มาตรวจบ้านให้คุณลูกค้าครับผม
นี่ เด โอเคฝากด้วยนะคะ <laughs>
ได้ครับ ขอบคุณนะครับ พวกบานประตูเปิดปิดไม่สะดวกล็อกไม่ได้ของการติดตั้งว่ามีเรื่องของการรั่วซึมของกระเบื้องหรือไม่
บ้านเรา ตอนนี้นะคะก็ น้องเขากำลังอธิบายนะคะว่า
แล้วก็การระบายน้ำต่างๆ ก็
เรามีขั้นตอนตรวจบ้านอะไรบ้างนะคะ
ปกติต่างๆนะครับแล้วก็ส่วนที่สามก็คือในส่วน
นี่ก็อยู่ในบ้านนะคะ ก็เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่อยู่ในบ้าน ให้ดูเป็นน้ำจิ้ม ดีเฟกจุดที่หนึ่งมีจิ้งจกจ้า ไม่ได้ต้องเอาออก นี่นะคะมีต้นไม้ล้มหนึ่งต้นอ่ะสงสัยฝนตก
มีตรงนี้นิดหนึ่งครับ ตรงขอบ
อ่า
ตัวพวกกระเบื้องโป่งร่อนนะครับ มันสื่อถึงว่าข้างใต้กระเบื้องอ่ะปูปูนกาวไม่เต็ม ซึ่งถ้าเกิดมีความชื้นเข้าไปครับ มันจะส่งผลให้ในส่วนของตัวความชื้นครับ มันจะมีการหดขยายตัวได้เนาะ มันจะดันให้กระเบื้องเกิดการหลุดร่อนออกมาได้ครับ
อืม
ถ้าเกิดจุดไหนเป็นเยอะๆมากควรจะแก้ไข
อ๋อโอเคค่ะ
ครับ
ข้างในนี้คือเช็คการรั่วซึมของน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะมีการขังน้ำครับทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งเพื่อตรวจสอบเรื่องการรั่วซึมของพื้นห้องน้ำครับผม
อ๋อ น้องเขาก็ใช้ดินน้ำมันนะคะ แปะรูทั้งหมด อันนี้คืออุดไว้เพื่อเทน้ำเหรอคะ
เดี๋ยวจะขังน้ำครับเพื่อเช็คเรื่องรั่ว่ซึมของพื้นระเบียงครับ
นี ใช่ นี่เขาจะเช็คการรั่วซึมของระเบียงทุกคน ซึ่งอนาคตบริเวณนี้เราจะต้องเป็นลานปิ้งย่างของเราทุกคน ใหญ่ปะ <laughs> แต่เรื่องของเรื่องคือมันไม่มีระเบียงเว้ย คือเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นส่วนของหลังคาที่จอดรถ แต่ถามโครงการแล้วว่ามันแข็งแรงพอไหมอะไรไหม เขาบอกว่าเออมันแข็งแรงพอในการที่จะแบบมายืน สามารถทำขอบระเบียงได้ แล้วก็เราก็แอบเห็นหลายบ้านในโครงการอ่ะ เขาก็มาทำสวนหย่อมบนนี้ก็มี แล้วก็มีตากผ้าด้วย แต่ว่ายังไม่เห็นที่มันมีระเบียงจริงจังก็กำลังคิดอยู่นะคะ สปอนเข้าได้นะคะ เผื่อใครที่แบบว่าอยากทำแบบระเบียงให้ <laughs> ขอสปอนเฉย
อันนี้คือจะ test อะไรนะครับ
เช็คพวก slope น้ำขังครับครับ ก็คือใช้น้ำครับฉีดแล้วก็ให้น้ำมันไหลไป แล้วก็เดี๋ยวรอตอนมันแห้งครับ ถ้าเกิดมีน้ำขังตรงไหนมันก็จะเป็นแอ่งเห็นชัดเจนครับ
อืม
ก็ทุกคนเราอ่ะมีทริคอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครจะซื้อบ้านหรืออะไรอย่างงี้นะคะ แนะนำว่าตรวจบ้านวันที่ฝนตก แล้วบังเอิญว่าเราอ่ะซื้อบ้านช่วงเนี่ยซัมเมอร์ร้อนโคตร แต่โชคดีมากว่าวันสองวันที่ผ่านมานั้นคือฝนตกหนักจ้า แล้วก็พอเวลาเราอ่ะมาตรวจวันที่แบบฝนตกมีฝนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันจะรู้เลยว่าหลังคามันรั่วหรือเปล่า ซึ่งพีคก็คือว่ามันมีรั่วที่บ้านเราอ่ะจุดหนึ่งต่อห้องนอนทุกคน อันนี้คือข้อดีนะ แต่ว่ามันก็เออข้อเสียตรงที่เอาหลังคารั่ว <laughs>
อันนี้คือตรวจเช็คอะไรครับ
เช็คพวกการติดตั้งอุปกรณ์ของปั๊มน้ำครับแล้วก็การรั่วซึมของพวกตามปั๊มน้ำต่างๆครับ อันนี้ก็เรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรครับ
อ่าทุกคนอันนี้นะคะเขาเรียกว่าบ่อดักไขมันถามว่าเนี่ยก็ครั้งแรกในชีวิตของเอ <laughs> เชื่อว่าผู้หญิงหลายคนก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรซึ่งมันมาจากแบบพวกเศษอาหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทำครัวแล้วมันไหลลงมาจากซิงค์แล้วก็มันก็ต้องทำความสะอาดด้วยเรื่อยๆนะคะนี่แล้วดูอันนั้นน้องเขากำลังยกอยู่อีกบ่อหนึ่ง อันนี้คือ
นี่บ่อดักกลิ่นครับ
อ๋อบ่อดักกลิ่น
อ๋อบ่อบำบัดอยู่นี่
นี่มันมีทั้งหมดสามบ่อนะทุกคนในบ้าน ส่วนอันนั้นอันใหญ่สุดเป็น บ่อบำบัด
ใช่ครับผม
อันนี้นะคะเรียกว่าบ่อบำบัดค่ะทุกคนหรือพูดง่ายๆคือบ่อขี้นั่นเองนะคะเนี่ยนะคะก็เวลาเขาดูดซ่วมเขาน่าจะต้องเปิดบ่อนี้นะ ถ้าเราบอกผิดเราขอโทษด้วยจริงๆเราเป็นผู้หญิงไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแบบนี้นะคะ
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์นะครับเรียกว่า socket test เอาไว้ทดสอบพวกปลั๊กไฟครับว่ามีการต่อสายถูกต้องหรือเปล่าครับเรียงสาย
อืม
line neutral ground ถูกไหมครับ อันนี้จะเป็นเช็คพวกระบบแลนครับผม
อืม
ว่าการเชื่อมต่อแลนถูกต้องไหมอันนี้จะเป็นเช็คเรื่องขนาดเบรกเกอร์แล้วก็ขนาดสายไฟครับว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่า
พอตรวจเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเรียกวิศวกรของโครงการหมู่บ้านมาเช็คอีกทีนะคะเพื่อมารับว่าแบบว่าเอ้ยมีตรงไหนที่ต้องแบบแก้บ้างนะคะวิศวกรเขาก็จะมาดูอีกทีหนึ่ง โอเคส่วนราคาตรวจบ้านกับ Home Care Inspection นะคะบอกเลยว่าอันเนี้ยไม่ได้สปอนนะคะเราอะถามน้องแก้วนะคะที่น้องกำลังซื้อบ้านอยู่เหมือนกันนะน้องทำการตรวจบ้านกับบริษัทนี้แล้วก็แนะนำมาว่าตรวจดีซึ่งเออตรวจดีจริงอุปกรณ์แบบว่าครบมีการบินดงบินโดรนเช็คทุกอย่างละเอียดมากนะคะแล้วก็ราคาน่ารักมากๆราคาเนี่ยทุกคนตอนแรกเราตีว่าเฮ้ยตรวจบ้านต้องแบบใกล้ๆหมื่นแน่เลยเอาจริงๆแค่ครึ่งเดียว ห้าพัน กว่าบาทจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นด้วยนะก็รวมถึงบริเวณพื้นที่ของบ้านที่ตรวจด้วยนะคะอันนี้ก็ลองสอบถามกันได้เดี๋ยวเราใส่ contact ไว้ใต้คลิปนะคะ สภาพสภาพคนไปช่วยไปดูการตรวจบ้านนะคะอ่ะโอเคเอาเป็นว่ามาสรุปกันว่าผลการตรวจบ้านเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
มี defect ครับแต่ว่ามัน defect มันไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่
นิดหน่อยนิดหน่อยถือว่าน้อยนะ
อืม
เท่าที่เราแบบเคยดูรีวิวมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
บ้านเราถือว่าน้อยแต่ก็มีปัญหาใหญ่อยู่บ้างอย่างเช่นฝ้าห้องนอนนะมันซึมอันเนี้ยก็ผลต่อไปก็คือเราต้องรอให้ช่างของโครงการมา
ช่างของโครงการวิศวกรโครงการ
จัดการแล้วก็เราค่อยมา recheck อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็รอติดตามคลิปนะคะ ส่วนลูกค้าเข้าได้หมดเพราะว่าบ้านโล่งมากจริงๆ นี่นะคะหลังจากตรวจบ้านไปประมาณสองวันเขาก็จะส่ง report แบบนี้มาทางอีเมลให้นะคะ แต่ที่เนี่ยดีมากบริษัทนี้นะคะ Home Care เนี่ย Inspection เนี่ยคือเขาส่งตัว report ให้กับทางโครงการโดยตรงให้เราด้วยเนี่ยแล้วเขาก็จะอธิบายเลยว่ามีตรงไหนต้องแก้อะไรบ้างนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ในทั้งหมดนี้ ดังนั้นเนี่ยวิศวกรของโครงการเนี่ยเขาก็จะซ่อมตามรายละเอียด report ที่ระบุไว้ในนี้นะคะ ว่ามีส่วนไหนบ้างนะจ๊ะทีนี้เนี่ยพอเขาซ่อมเสร็จเนี่ยทางโครงการเขาก็แจ้งเราเนาะแล้วเราก็ค่อยโทรนัดให้ทาง Home Care Inspection เนี่ยเข้ามาตรวจเช็คอีกรอบนะคะ แล้วประเด็นคือเราทำไงกับต้นยี่โถตรงนี้ดีทุกคน มันเป็นอันตรายกับแมวกำจัดทิ้งไปเลย หรือว่าปล่อยไว้ก่อน คือเขาทำมาดีมากนะ ก็เสียดาย แต่เราต้องเอาออกหรอหรือยังไงดี โอเคค่ะ เป็นยังไงคะ ผลการตรวจบ้าน
คือประเด็นคือตอนแรกอะที่คุยกันอะคือ
ถ้ายังทำไม่เสร็จ
defect อะมันไม่เยอะนะแต่วันนี้มันผ่านมาประมาณสักสองอาทิตย์กว่าได้แล้วอะมัน
เออมันควรจะเสร็จอะ
มันควรเออจริงๆแล้ว defect มันไม่เยอะมันควรจะเสร็จไงแต่มันไม่เสร็จไงคือ
เพราะเราอะไปต่างประเทศเราไม่ได้จิกเนาะ
ถูกเราเราทำเราปล่อยทำไปเลยเราก็แค่บอกเขาว่าเออเฮ้ยช่วยทำให้มันเสร็จทันเวลานี้ไหมอะไรเงี้ย
รอบนี้เอ AeBong ก็เลยเหวี่ยงไปหนึ่ง step เนี่ยต้องให้เอ
ก็ผลสุดท้ายก็ไม่เสร็จ
AeBong ให้ AeBong เหวี่ยงเนี่ยโอ้ยเสียชื่อเลย โอเคค่ะ คลิปตรวจบ้านก็ไม่มีอะไรละ ใครสนใจอยากตรวจบ้านนะคะ เราแนะนำบริษัทนี้เลยที่เราใช้บริการนะ เดี๋ยวเราทิ้ง contact ไว้ข้างล่าง อันนี้ไม่ได้สปอนนะ เราแบบว่าเสียตังค์เองอะไรเองทุกคนดีจริงตรวจละเอียดรวมถึง เมื่อกี้ตรวจเสร็จแล้วรอบสองใช่ไหม เขาก็อธิบายในเรื่องของการดูแลบ้านให้เราด้วย ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าเนี่ยรอทางโครงการเขาจะทำเสร็จเมื่อไหร่แล้วบ้านจะเป็นยังไงนะคะ ไว้มาอัปเดตกันนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเตือนไว้นะคะ ถ้าครั้งหน้ามีคอนเทนต์เกี่ยวกับบ้านอีกเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครเลยนะคะ หรือสปอนเกี่ยวกับบ้านเข้าได้นะคะ ไม่ติดค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าครั้งหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย